สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีทุกท่าน กับผมในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล พระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดดลบันดาลให้พี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์และแข็งแรง ทำกิจการงานการค้าใดๆก็ขอให้มีแต่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง มีความร่ำรวยในเงินทอง ขอให้ทุกท่านนั้นร่ำรวยในความรัก และก็ความสำเร็จในทุกๆสิ่ง ตลอดปี 2556 และตลอดไปครับ ขอบคุณครับ